เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้กลับมาพบกับ แอดเจด Channel กันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะกลับมาเล่น Valhein นะครับ มหาเทพแวนนะครับ ซึ่งมหาเทพแวนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเล่นเกมไวนิดนึงนะครับ ก็มาถึงนะครับเราก็ซื้อรองเท้านะครับ แล้วก่อนที่วินาทีจะ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะขายรองเท้านะครับ เพราะว่าเพื่อจะซื้อที่อาวุธชิ้นเล็กนะครับ ที่ทำให้โจมตีเร็ว เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเล่นต้นเกมให้หนักนะครับ ในเมื่อศัตรูเนี่ยเป็นตัวที่ได้เปรียบเรานะเออพอเป็นตัวที่ได้เปรียบเราปุ๊บ เราจำเป็นจะต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าเนี่ยครับเอลสุเนี่ยครับเนี่ยครับเราเราจำเป็นจะต้องแบบตีไวนะครับ ตีไวเพื่อสู้นะฮะนะเอาดิ มาดิ มาดิ ปิ๊กไปนะ เรียบร้อย เราได้ first blood นะครับ เราต้องเล่นเน้นเกมเร็วนิดนึง สร้างความได้เปรียบแบบเยอะๆนะฮะ เวลาเล่นเล่น Valhein เพราะว่า Valhein เนี่ยเป็นตัวต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดเรายิงต้นทำทำต้นเกมได้ดีมากๆเนี่ย มันจะทำให้เราเล่น late game สบายนะครับ แต่ว่าอย่าพยายาม late เกินไป เพราะว่า Valhein เนี่ย ถ้า late game เกินไปมันจะเล่นลำบากนิดนึงนะฮะ เราก็ลุยต่อนะครับ ตอนนี้เอลสุน่าจะไม่กล้าแหย่มเราเลย โอ้โห วิ่งมา ตอดมาเรื่อยๆเลยเว้ย โอ้ เราต้องหลบแบบดิจิตอลนิดนึงนะฮะ โอ้โห มัน flick มานี่เราไม่น่าจะรอดนะเนี่ย อันนี้เราต้องถอยก่อนนะครับ ก็ warp กลับบ้าน อ่า เราสู้ไม่ไหวก็ warp กลับนะครับ ไม่ต้องฝืนมาก <laughs> เลือดเหลือตึงหนึ่งนี่คือป่า ถ้าเกิดเป็นป่าแบบพวกพิวๆอย่างเช่นนาคอสวิ่งมาเนี่ย น่าจะตายเลยนะ นะ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับเข้าเล่นต่อนะฮะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วทีมเรา ซี ซี ค่อนข้างเยอะ เยอะมากเลยนะ มีทั้งโอมา มีทั้งเอเลสเตอร์ มีทั้งวาวาไฮ โอ้โห โคตรของการ stun ซี ซี นะฮะ ซี ซี เทียบไปหมดเลย อ่ะ ตรงนี้ป่าเราจะเล่นไหมเอ่ย โอ้ย ตรงนี้มีมากันก้ามานะครับ มาเรียบร้อย เจอปิดนะ เรียบร้อย โดนฆ่าไป ไม่น่ารอดนะ เฮ้ย ไบค์มันมาลาสของเราได้ <laughs> ตายละ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็พยายามเล่นเลนนี้เยอะๆนะฮะ เล่นหนักๆเลย เล่นหนักๆเลยมา อ่ะ เอาให้หนักนะครับ ก็มาเก็บแท็บนิดนึง จริงๆเก็บแท็บเนี่ยน่า น่าเป็นหน้าที่ของตัวนี้นะครับ เป็นหน้าที่ของโรม แต่ว่าเอ้ย ตรงนี้มีไฟนะ มามีไฟเราก็ไม่กลัวนะครับ ใส่สุด ใส่สุด ไฟมาดิ มาดิ เจอสตันจนวิ่งไม่ออกเลยดิ เรียบร้อย โอ้โห เราต้องเล่นหนักๆนะฮะ ตอนนี้ก็ทำให้โอมาเราได้ double kill ไปนะครับ โอเค ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนละ โอมาก็ต้องกลับบ้านนะ เขาเลือดน้อยมาก นะ เรียบร้อยไป ลุยกันต่อนะ
Eliminate evil and ensure the strong
ก็เกมนี้เนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบมากนะเพราะว่าตอนนี้นำไป เจ็ดหนึ่งละ
so the
เออแล้วยิ่งได้ buff มังกรเนี่ยยิ่งทำให้แบบ เอ่อตี creep เคลียร์ creep ได้ไวมากขึ้นนะ ก็เคลียร์ไปเคลียร์ไป ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ก็พยายามดู minimap เรื่อยๆนะฮะว่าแบบศัตรูมันจะพยายามเดินเกมไปทางไหน โอ้เรียกรวมละโอเค โอมาเรียบรวม รวมปุ๊บหืม ไหวไหมไหวไหม เฮ้ยเราว่ามันนัวเกินไป เออ กลับขึ้นไป เล่นบนอย่างเดิมนะครับไปเคลียร์ creep กันก่อน ตอนนี้ creep น่าจะเข้าโอเคแล้วเราก็เคลียร์ออกเคลียร์นกด้วย ใช่ไหมเคลียร์นกด้วย ปุ๊บ ถ้าเกิดเอลสุโผล่มาเมื่อไหร่นี่โดนนะบอกไว้ก่อน สุนี่จะแหย่มเหรอ อ่ะ เอ๊ะ นี่คือเขาเล็งค้างหรืออะไรวะเนี่ย เล็งค้างก็เตรียมตัวตายเลย ไม่สนละ เล็งเล็งค้างมากเดี๋ยวเราเอาป้อมก่อนนะ รีบเอาป้อมให้เร็วที่สุดนะ โอ้ไว้มาไว้มาโอ้โหเรียบร้อยเจอ super stun stun โคตรของการ stun <laughs> แทบไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยนะเนี่ย เนี่ยครับคือข้อดีคือข้อดีของการเอาเอเลสเตอร์มาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่ ข้อดีของการเอา Valhein มาเออตอนนี้ยิ่งทีมเรามี ซี ซี หนาอีก ทำให้เกมต้นเกมเราสามารถเล่นได้หนักมาก ไม่ต้องเดิน <laughs> ใช่ ไม่ต้องเดินเลยเนี่ยทั้ง stun หนึ่ง stun สองจับล็อกอีก ตาย ตายอย่างเครียดไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว นะ เดี๋ยวเราลุยกันต่อก่อนนะอีกอีกฝั่งตรงข้ามเหมือนเขาเอามากังก้ามา roam เนอะ เออ ว่ามากังก้า roam นี่มัน มันน่าจะเปราะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตานี้ถ้าเราเอา Broken Spear เนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบเยอะมาก ออกแต่แรกๆเลยเน้นเจาะแบบเจาะให้มันตายแบบตายเร็วๆเลยเจาะเกาะ นะคอส เจอแอสเซนกานะ เดี๋ยวเราก็คอยดู เอแอสเซนกามาตรงนี้ถ้ามันมาลึกกว่านี้นิดนึงนะ เออไม่กล้าละเนี่ยเริ่มไม่กล้ามาลึกๆละ โอเคปุ๊บเรียบร้อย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  อืม ป้อมนี้ป้อมนี้จะไปไหนล่ะ โอ้โหเรียบร้อยไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน โอ้นิดเดียวนะเนี่ย โอ้โห เล่นกันค่อนข้างหนักน่าดูนะเนี่ย มาลุยกันต่อนะครับ โอมาก็จะเล่นกับเราด้วยปุ๊บอ่า เอเลสเตอร์ด้วยอ่าเรียบร้อย ป้อมได้ไปละ โอ้ยเกือบแล้วเนี่ยนะต่อนะครับป้อมต่อมา ป้อมต่อมาไม่รอดนะครับ อ่ะเราก็ โอมาเขาเล่นดีนะครับคือเขาคุมโซนได้แบบถูกต้องมากเลยเออใครมาปุ๊บมันจะได้แบบ เราจะได้รู้ตัวทัน นะ ลุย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  เดี๋ยวเราขอต้องต้องไป ต้องไปทำต้องไปเคลียร์ creep ตรงป้อมก่อนนะเดี๋ยวขอไปเคลียร์นิดนึง ตรงนี้ป่าน่าจะอยู่น่าจะได้อยู่ อ่ะแล้วเราก็เคลียร์เหมือนเดิม เอ้ได้ Broken Spear มาละ โหดแน่นอนบอกเลย อ่าโอมากลับบ้านเราก็เก็บเลือดหลังป้อมนะแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มเรื่อยๆกันก่อน ลุยลุยลุย ฟาร์มฟาร์มตัวเล็กไปนะครับแล้วก็รอโอมาไป จะได้แบบ เราจะได้เดินด้วยกันนะครับพยายามเดินหลังโอมาให้โอมาเปิดก่อนนะครับ โอเค carry เราต้องพยายามคือเวลาเล่น carry เนี่ยต้องพยายามไม่ยืนแหลมมากเนาะโอมาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอลสุมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ จะมาวาง trap หรอ โอ้โหแอสเซนกานี่ผลักมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะลุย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 เข้าอ่ะ stun ไป ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะ นี่ผมเลือดเหลือนิดเดียวเดี๋ยวขอไปฟาร์มนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะโอเค กลับบ้านได้ นะ ศัตรูตายตายสองนะครับตอนนี้เกิดละ นี่เอลสุเกิดแล้วนะครับ โอมาเราก็ก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นรอ roam เนาะเออแล้วก็เล่นเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆทำเลนไปเรื่อยๆรอ roam นี่แหละ แล้วเดี๋ยว Dark Dark Infinite Slayer กำลังจะเกิดนะครับ เอาอ่ะมาเดี๋ยวละ โอมาเรียกรวมละมาเดี๋ยวเรารวมกับโอมานะครับ มาลุยเลย เพราะว่า creep lane เราทำสูงมาก เอ ที่เหมือนเห็นอะไรแบบแบบมีใคร เอ เอฟ เค หรอ อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับอ่ะเรียบร้อย โอมาเขาเล่นเขาเล่นเป็นนะเนี่ยเออเล่นเป็นแบบเป็นจริงๆจังๆเลยเนี่ย เพราะว่าแบบมีการเดินคุมโซนเช็คพุ่มอะไรเงี้ย ทำถูกต้องนะฮะ ซึ่งถ้าเป็น roam พวกเอ่อ พวกสายเวทอะไรพวกเนี้ยจะทำไม่ได้ roam สายเวทคือจะเน้นแบบ ทำ ใช้ skill เช็คพุ่มเฉยๆอันนี้เราให้ buff ฟ้านาคอสไปนะ เดี๋ยวเราก็ไปทำเลนกลางต่อ เอ offlane ก็ทำหน้าที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า offlane ก็คือไปแยกเลนไกลทำ creep wave creep แต่ตอนนี้น่าจะต้องมารวมละ เออ ตอนนี้เดินทำเกมไม่ได้ก็ เอา Abyssal Dragon นะ เดี๋ยว รอดูก่อน กระโดดไปอึ๊บ อืมนิดหนึ่งนะเนี่ย นิดเดียว นิดเดียว นะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ย เพราะเมื่อกี้คือแบบโอมาไปคนเดียวเนี่ยผม ก็กลัวแบบอยู่คนเดียวจะไม่ไหว อ่า เปี้ยงเรียบร้อย เรามา last Holy Dragon กันนะครับ โอเคโอ้ย ตอนนี้อเลนเข้าเข้าลึกไปนะเนี่ย เราจะช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม โอ้โห เกือบไม่รอดนะอเลน เดี๋ยวเราพยายามเดินกับโอมานะครับ จริงๆ ถ้าโอมา เดี๋ยวถ้ามีอเลสเตอร์มาด้วยเนี่ย โอ้โห สบาย เฮ้ยเดี๋ยวเราพยายาม มาเรียบร้อย stun เรียบร้อย โคตรของการ stun ตรงนี้ก็เรียบร้อย โดนไปอีก เอาดี เอาดี เอาให้สุด เอาให้สุด เด้งไปแบบไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องขยับ เรียบร้อย ตายห้า เกมได้สบายนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวเราไปเอา buff แดงนิดนึง ตึ๊บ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  พยายามทำเลนขึ้นมานะครับ ทำมาสามเลนเลย เนี่ยทำมาเรื่อยๆทำเลนมาเลย แล้วก็ยิงไปยิงเคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เก็บแท็บด้วยอ่ะ ตูนี้ไม่น่ารอดแล้วนะ เราทำเลนกลางแล้วก็เลนข้างด้วย ร้อยป้อมแตกสามทาง เกมนี้จบไปอย่างรวดเร็วแน่นอนครับศัตรูกันไม่อยู่ละ เฮ้ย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 ผมจะตาย <laughs> ตายเลย อันนี้ผมเข้าลึกไปแต่ว่าเราน่าจะชนะนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้ครับกับ Valhein นะครับ Solo Rank ครับ Valhein เราต้องคือเราต้องเล่นกับทีมที่เป็น stun เยอะๆเนี่ย บอกเลยว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเลือก roam ที่มันเป็นแบบไม่ได้ roam tank จ๋าอะไรพวกเนี้ยมาเนี่ย น่าจะโดน stun กันรัวๆแต่จริงๆก็คือมันล้างได้นะครับ คือถ้าเล่นแบบพวกอลิสเนี่ยผมว่าจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่า Valhein เป็น carry ขาตายนะครับ ก็เกมนี้เราได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ โอเคครับ ก็เป็นไงครับกับเกมนี้นะครับ ก็มาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับ Valhein นะครับ carry ต้นเกมกับ ทีมที่ ซี ซี หนามากครับ ก็จบไปนะครับกับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ